เดินแบบไม่ต้องจับ
คนอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือแบบว่าคาสายนอนทุกวันนะคะ จะเป็นใครนั้น
หวานใจหรือเปล่า
โดนกักตัวไม่ใช่พ่อไปทำที่นอนไก่อะ คน สวัสดีค่ะพบกันกับสาวเชียงตุงอืมสาวบ้านกวางนั่นเองคือใครน้องบัวฟองนี่ไง <laughs> อันนี้ทุกคนเราจะมาปลูก เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นนะคะน่าจะไม่เห็นหรอกไกลขนาดนี้ขนาดน้องดูใกล้ๆยังไม่เห็นเลย อันนี้ก็คือฟ้าทะลายโจรของเรานะคะคือวันก่อนน้องปลูกไป เอ่อ ไม่ออกนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็หรือว่าน้องไม่ไปดูมันหรือเปล่าหรือว่ามันออกนิดๆหรือเปล่าน้องคิดว่ามันเป็นต้นหญ้าเองอะก็เลยแบบว่า น้องก็รดน้ำมันไว้เก็บไว้พอเก็บไว้แค่วันเดียวมันก็ ก็ต้นมันก็เสียนะคะพังเสียค่ะเออนั่นแหละเราจะมาปลูกใหม่นะคะจะปลูกเยอะๆแบบนี้เลยนะคะไป ตามไปดูที่เราจะหาที่ที่ไหนดี ไม่ใช่ที่นี่หรอก นี่แค่ทางผ่าน <laughs> ทางนี้นะทุกคน ตรงนี้
เลยนะคะ
ตรงนี้เลย เราจะปลูกแค่นิดเดียวนะคะ ฝนจะตกแล้วทุกคนคือถือว่า ฝนตกทุกวันอะไม่ยุติธรรมเลย <laughs> นี่ เราจะมาปลูกตรงนี้ เราจะใช้พื้นที่แค่นิดเดียวเดี๋ยวคุณคุณแม่จะด่าเอาเพราะว่า ทั้งสวนคุณแม่จะปลูกผักนะ เราใช้พื้นที่ที่แบบว่าติดกับต้นอ้อยนิดนึง ส่วนทางนี้ไม่ค่อยปลูกผักเท่าไหร่จะปลูกตรงกลางนะคะ แต่ตอนนี้ไม่พูดมากดีกว่าเดี๋ยวจะฝนจะตกไปบ้านกลับบ้านไม่ทัน เดี๋ยวเราปลูกเลยดีกว่าเนาะ ทุกคนมาค่ะ มาอยู่ใกล้ๆ เขาบอกว่าปลูกเหมือนผักกาดนะคะ ถ้าปลูกเหมือนผักกาดก็ปลูกแบบนี้แหละ เอาเก็บไว้นิดนึง
เพื่อ
เผื่อ มันไม่ดี <laughs> แล้วก็อีกเมื่อวันก่อนยังเหลือนิดนึงอยู่นะ แต่ว่าน้องหาไม่เจอไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วมัน เดี๋ยวน้ำดีกว่า นี่ไม่ใช่น้ำแค่นี้เองเอาได้ มาถึงที่เราจะปลูกก็หมดพอดี <laughs> อ่าที่เราปลูกก็หมดพอดี
โอ้
นี่เหมย
<laughs>
ตกนะ โอ้ยนี่เป็นผัก นี่เป็นผักนะเดินดีๆมา ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ปลูกเรารอเวลาประมาณเจ็ดแปดวัน เออเออรอประมาณเจ็ดแปดวันก็น่าจะออกนิดหน่อยแล้วเนาะ คือตอนนี้เราก็ปลูกไว้ก่อนตอนนี้เรา จะกลับบ้านคือจะบอกว่าต่อด้วยคลิปนี้ก็จะบอกว่าเราจะไปคุยคน ของใจเหรอ คน คนอะไรหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะน้องเหมย
อะไร
คนอะไรไม่รู้นะคะแต่ว่าเท่าที่รู้ก็คือแบบว่า คาสายนอนทุกวันนะคะจะเป็นใครนั้น
หวานใจหรือเปล่า
หวานใจหรือเปล่าเอ้ย ไม่ใช่หรอกคือจะบอกว่าอันนี้ทำไมถึงมาออกก็คือทุกคนรู้จักนะคะทุกคนรู้จักเกิดก็เลยแบบมันออกเขาเคยออกช่องน้องนะคะ เออ <laughs> นั่นแหละเขาเคยออกช่องน้องแล้วก็ แล้วก็คาสายนอนทุกวันด้วยจะเป็นใครนั้นตามไปดูนะคะตามไปคุยพร้อมกันแล้วเราจะถามสถานการณ์ที่เขาอยู่เป็นยังไงแล้วก็ เออปกติดีไหมประมาณนี้นะคะหรือว่าเดินทางได้หรือยังนะคะเฮ้ยเราเดินทางมาเราก็เห็นพี่คนหนึ่งที่ทำพระอยู่นะคะ เจ๊หลงเช็ดผ้าอยู่อะ <laughs> อุ้ย อันเทศไว้มีหรอ
เฮ็ดไว้มันยามมาเลย
รีไตอยู่นะ
อืมไป
โอ้อันนี้ก็เฮ็ดไว้นะ
เออมันว่า
ยังไม่ใส่ใจเลยเนาะ
เป็นวันที่สี่เลย
ยับได้อยู่อ่ะ อ๋อจับได้ไหมนะคะอ๋ออันนี้ยังเย่าแต่กะ
ฮะนี่
อ๋อยังไม่เสร็จนะเป็น
อันอันเยอะๆไปบนนู้นเลย
เป็นห้องพระเจ้าซังเหรอ
อันนี้อันพระศรีวลี
ผ้ายังเหรอ
พระศรีวลี
ผ้าสีว่าดี
เออ
อ่า อันที่ทำเสร็จนี่คือแบบว่าอยู่อยู่ข้างเอ่ออะไรหน้าหมู่บ้านนะคะ บ้านที่เขาอันนี้คือมาทำที่ร้านที่ในหมู่บ้านนะคะ นี่ก็คือแบบว่าผ้าสีว่าดีนะคะ ก็อันนี้ก็คือเหมือน เหมือนอันนั้นแกหนอเหมือนเป็นอีสังก็เป็นห้องใช่ไหม เป็นพระเจ้าหรือจ้ะ
เป็นพระสาวก พระสาวกาพระสาวก
อ๋อเหมือนเป็นออกอันปฏิบัตินั่นกะ
เป็นพระอรหันตาเป็นพระสาวกก็เป็นคนไทยเขาก็ห้องพระสาวก
อ๋อ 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 พระสาวก
พระศรีวลีเมืองไทยก็เขาก็บนเหมือนนั่นว่าอะไรนั่นแหละ
อ๋อนี่นะคะ
พระศรีวลี
อันนี้นี่ไม่นี่ก็หาเองอ่ะหรือว่าเป็นเอามาเฮ็ด
อันนี้ไม่เป็นเอามาเฮ็ดเลย เป็นไม้หอม
อ๋อ
นั่นนะ
ไม้หอมเหรอ
อี
อีชมพู่อ่ะ
อีชมพู่เขาป่าปุ๊บเนาะ
อ๋อ เป็นห้องไม้หอมมั้งจิกะ
มัน
ไม่มันหมูอ่ะ
เขาห้องไม่ไม่มันหมูแต่มันเป็นมันหอมมันหอม
อ๋อนี่เป็นไม้มันหมูอ่ะดีใช่ไหม
ไม่ของตุปีมาเนี่ยเลยของปเลี้ยงวันสี่วันมาว่าเลยคือเฮียถือเอามานี่นะ
อ๋อ ของทุปี
ตุปีตันตุปีตันเออ
ตานะอ๋อ เออ นี่ก็ไม้หอมไม้ ไม้ทางนี้เนาะที่เขา
เป็นไม่ตันอย่างนั้นนะไม่ตันหอม
เออ ที่เขาทำพระนะคะ แล้วอย่างคือวันนี้นะคะ ทุกคนสาวๆในหมู่บ้านกวางก็ทิ้งน้องไว้หมดแล้วนะคะ เหลือแต่น้องกับน้องทิพย์นะ <laughs> น้องโบแก้วก็น้องโบแก้วกับน้องชมพู่กับน้องแตงโมนะคะ ก็ไปทำงานทักที่เด็กกันหมดแล้วนะ อันนี้ก็เราพามาแวะดูที่เขาทำพระนะคะทุกคนนะไปละแล้วก็ร้านตัดผมตัดผมด้วย <laughs> อันนี้ในหมู่บ้านกวาง เมื่อก่อนเป็นร้านที่แบบว่า ร้านอะไรนะ ร้านที่ทำเงินอะสร้อยเงินอะแต่ว่าตอนนี้เขาก็แบบว่า พี่ที่ทำสร้อยเงินก็ไปทำงานทักเด็กแล้วก็เลยแบบเอ่อพี่ชายของเขานะคะ ก็มาเปิดร้านตัดผมแล้วก็มาทำพระนะคะ ในหมู่บ้านนี้ก็มาทำพระที่นี่หมด ตอนนี้เราจะข้ามไป น้องคนอื่นนะเนี่ยแต่ว่ามันมีผักบุ้งแดงอะก็เลยแบบว่าจะข้ามไปไปเอาผักบุ้งนะคะคือจะว่าเมื่อกี้เราจะเราบอกว่าเราจะโทรหาคน คนอะไรนะ ลืมอีกแล้ว คนอะไรนะ
คุย
คนของใจเหรอ ไม่ใช่สิเออนั่นแหละโอ้ยแล้วก็พูดหยอก
หวานจ้ะ
เอฟ ซี เองแหละไม่มีนะคะก็คือจะบอกว่าเราจะโทรหาน้องเหล่าเงินเองนะคะว่าเป็นยังไง คือน้องเหล่าเงินถ่ายคลิปอยู่นะคะก็เลยแบบว่าน้องเหล่าเงินไม่มีเวลามาเออมาคุยเรานะคะเพราะว่าน้องเหล่าเงินก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะก็เลยเออเราก็เลยแบบไม่โทรแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็สถานการณ์เมืองยางก็แบบว่า ยังเหมือนเดิมเหมือนตอนนั้นเลยแหละออกไปไหนไม่ได้นะคะแล้วก็มาเมืองมาเชียงตุงไม่ได้เดินทางมาเชียงตุงไม่ได้นะมี พี เอฟ ซี ถามมาว่าเออ อยากให้น้องบัวฟองกับน้องเหล่าเงินไทยด้วยกันนะคะซึ่งมาไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้เดินทางนะคะก็ประมาณนี้เนาะจริงๆแล้วก็ เออเราเออทุกคนอาจจะคิดถึงว่าตอนเราอยู่ด้วยกันสองคนนะคะก็เลยแบบว่าจะโทรหาน้องเหล่าเงินนั่นเองแต่ว่าน้องเหล่าเงินไม่ว่างแล้วก็เลยจะไปเอาผักบุ้งมา แล้วก็ มาทำเมนูอะไรมาทำอาหารอะไรนะคะจะตามมาดูนะทุกคนตอนนี้ก็ไปเก็บผักบุ้งด้วยกันก่อน นี่เดินแบบไม่ต้องจับ <laughs> หน้าแหกนะเธอสิ ถ้าใจไม่กล้านี่ไม่กล้าทำนะมีแต่น้องบัวฟองเองแหละที่จะกล้าทุกคน มาน้องเหมยมาจะจับไว้ เนี่ยทุกคนสวนก็จะโอ้ไม่ใช่สวนสิน้องอะดูใหญ่มากเลย กว้างมากเลยนะคะแล้วก็เคยถ่ายให้ดูแล้วเขาเขามา อะไรนะเขามาตักใหม่ๆอ่ะ ตอนนี้เราจะข้ามไปเอาผักนะทุกคน
ข้ามได้ไหม
ทำกิน ก็คือสุด เหมือนพี่แป้งทำนะคะเห็นพี่แป้งทำแล้วอยากกินนะคะก็เลย แบบ ลองจะลองทำดูนะคะว่าจะอร่อยไหม นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็ดี เดี๋ยวเราก็จะทอดนะคะหน้าตาจะเละหรือว่าจะกินได้ น่าจะไม่เละหรอกทุกคน แต่เมื่อกี้เราคิดว่า จะไม่เข้ากันแล้วก็ น้องใส่แป้ง แป้งหวานผักบุ้ง เป็นไงหน้าตาดีไหมทุกคน นี่ก็เป็น
อะไรนะเฮ็ด
ผักบุ้ง
เฮ็ดนั่นมา
ทอดนะคะ
ก็ใครรู้ก็บินอะไร
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูตอนนี้มันเอ่อมันร้อนมากเลยนะคะแต่ตอนนี้เราจะมากินอะไรเอ่ย
หลายวันแล้วว่ามันอะไรนะ มันจะ ไหล
นี่ก็คือ
มันมันไหลแล้ว
ทุเรียนของเรานะคะ ทุเรียนวันก่อนนะ ทุกคนที่ไม่สุกอ่ะไม่อร่อยเลยนั่นน่ะน้องไปเอาเอาทุเรียนออกจาก
วันเด็กมือ
เอ่อ ออกจากลูกแล้วก็เอามา เอามานวดใส่
รู้เขาอยู่ในเวียงกันมาเห็นว่าเขาที่ที่กันนี้
อ่านวดใส่น้ำตาลแล้วก็ กะทินะคะสองอย่างนะคะ แล้วก็เอาไปผัด ผัดผัดให้หอมก็เลยมากินนะคะ
อับแข็งอ่ะ
คือจะว่าอร่อยมากๆก็คือ
เออเขาบอกเมียวแต่สี่ปีน่ะมันก็
อืม อร่อยเหมือนทุเรียนสุกอ่ะมันก็เพิ่มเติมคือหอมมากหอมมากๆเพราะว่าใส่กะทิ อืม
แต่
อันนี้อร่อยแล้วนะคะไม่เสียดายแล้ว
เป็นนั้น มันชีวิต ไอ้มันผมจังว่ามันถึงตายก็มันก็ตายก็มันคนว่ะ
วันก่อนคือเสียดายมากว่า
คนแก่เขาคง
จะได้ทิ้งไง คือตอนนี้ไม่ได้ทิ้งแล้วคือแบบอร่อย อืม
ตายก็มันก็ตายก็มัน
โอเค <laughs> เราจะมาลองชิมอันนี้นี่
เออ
อู้หน้าตาดีเนาะ กรอบไหม
เออเฮ็ด
อืมกรอบ
เฮ็ดกับคนเฮ็ดมันไปกูไปปากมันว่ะเขาเฮ็ดไปเฮ็ดเราไม่ใช่เหรอ
ข้างในนุ่มนะข้างใน
เออก็เขาเขาหมู่เขาเขาเขาหมู่
ยังไม่รู้รสชาติอ่ะ เพราะว่าน้องกินอันนั้นหวานมากเลย
เฮ็ดปันมันเยอะ
กินทุเรียนหวานมากเลย
เออเฮ็ดปันทางแล้วเตตัดเตปวดว่ะ
มัน โอเค
เออมาหันโตหันใจ คุณลายแล้วเห็นกับคุณ
อืม
เฮ็ดปันกันด่ะ
ทำไมมันอร่อยขนาดนี้
กับคุณตั้งลงไปน่ะ
อืม ข้างในจะนุ่มนิดหนึ่ง
เออ
ผักบุ้ง
ไป
เหมือนต้นหอมแหละ
ไอ้สิ่งเราก็เป็นเขาเฮ็ดของหูเนาะของหูเนาะเป็นนี้กับคุณกับปล่อย
เออจริงๆอืม
ได้
ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ได้
ถ้าใส่ผักบุ้งแล้วจะอร่อยขนาดนี้
เออ
แต่เรา ถ้าจะให้กรอบหมดหมดก็ต้องทอดนานกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ไม่กรอบหมดนะแต่กรอบแค่ข้างๆ
อืม
วันนี้ก็ แอบเสียใจนิดนึงนะว่าจะโทรหาเหมือนว่า น้องเหล่าเงินแล้วก็คุยกันสองคนแล้วก็ถ่ายคลิป น้องเหล่าเงินก็ ถ่ายคลิปนะคะ <laughs> ก็เลย ถ่ายคลิปตรงกันไงก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้ว อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็สั้นๆเองนะ สั้นๆแบบธรรมชาติอยู่บ้านนะคะทุกคน เออมีคลิปคลิปหนึ่งพี่ เอฟ ซี บอกว่า อืม ไม่ให้น้องเหมยกิน แล้วก็น้องบัวฟองกินกินกินทุกร้านเลยอะไรเนาะคลิปที่ผ่านมาไม่ใช่นะทุกคนกินด้วยกันแหละ
<laughs> คนกินเยอะก็คือน้องเอง
คนกินเยอะก็คือน้องเหมยเอง อร่อย จะให้น้องเหมยกินแล้วนะ เป็นยังไง
อร่อยมาก
จริงหรือเปล่า
อืม
มันเหมือนยังไงรสชาติ
โอ้ my god
Oh my god
อร่อยมาก พูดไม่ถูก
อืม ต้องหาต้องเอาผักบุ้งมาทอดบ่อยๆละกินบ่อยๆจะอร่อยมาก
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะง่ายๆอยู่บ้านนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครที่รักก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาใหม่ๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อยู่ในตรงไหนตรงออก
โดนกักตัวไม่ใช่พ่อไปทำที่นอนไก่นะคะแล้วก็ให้กินคำหนึ่งก่อน เดี๋ยวกูไม่ถือ เดี๋ยวเราให้คุณนายย่ากินก่อนนะ